โอ้ อันนี้ขนไก่ป่าวะนี่นะ
ໄກ່ປ່າ ໄກ່ບ້ານ.
ไก่ป่าไก่บ้านรวมกัน
ໄກ່ບ້ານມາອີກ.
โอ้ อันนี้เป็นลูกปืนใช่ปะอันนี้นะ
ລູກປືນອັນນ່າ 105 ບໍ່
ລູກປືນ 105.
105 ຕິດເດີມມາ.
แต่สมัยสงครามພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ມາພຸ້ນ.
ปั่นไฟฟ้าบ่หรือปั่นมือนี่
ມື.
ปั่นมือเนาะ ยังเฮ็ดแบบดั้งเดิม
ນີ້ດິ.
อ๋อ อันนี้นี่วะ
ເອີ.
โอ้ ทางเข้าไปแล้วลมมันดัน
ເອີ ລົງໄປໆມາໆ.
โอ้ ຊ່າງເຮັດຫຼາຍແນວเนาะ โอ้ อันนี้แม่นเป็นปัญญาประดิษฐ์อันหนึ่งเด้ ถือว่าไอเดียดี บ่เคยเห็นอยู่ไสมาก่อนนะอันนี้นะ กลไกการเฮ็ดงานนี่คล้ายๆกับบั้งสูบลมนี่ นี่ลูกปืนสมัยสงครามอันนี้ก็ได้ กับทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุภสุคนเด้อ สวัสดี FC ทางฝั่งไทยและก็ทางต่างประเทศนะทุกคนเนาะ มื้อนี้เขาจะพาทุกคนไปเบิ่งอาชีพอาชีพหนึ่งของพี่น้องชนเผ่าม้งที่นับวันยิ่งหายาก ถือว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่น้อยคนที่จะเป็นเนาะ เฮาไปเบิ่งนำกันว่าจะเป็นอาชีพใดนั้นเนาะ นี่คือบรรยากาศหนทางไปบ้านทุ่งเวียงคำในช่วงฤดูฝนทุกคน อากาศดีแฮงเนาะ โต บรรยากาศข้างทางทุกคน เดี๋ยวสิพาแวะเบิ่งบริเวณข้างทางก่อนนะ โอ้ ทิวทัศน์ธรรมชาติงามแท้งามว่าทุกคน เนาะ บริเวณทุ่งนา ดูวิวหลักล้านเนาะ บริเวณทางนี้ก็มีที่พงที่พักข้างในได้นี่ สำหรับใครที่จะเดินทางมาทางเมืองคำเกิดหลักซาว แขวงบอลิคำไซ สามารถมาพักอยู่นี่ ได้ทิวทัศน์บรรยากาศ ตื่นเช้ามาเราก็จะได้เห็นไอหมอกไอฝนเนาะ ถือว่าเป็นภูเขาผาผีนางฮ้องเนาะ ตัวนี้เนาะ บริเวณนั้นที่เราเห็นเป็นภูผาสูงๆนั้น ถ้ามาตัวเมืองคำเกิดหลักซาวก็จะเห็นเป็นสัญลักษณ์เนาะ เอิ้นว่าผาผีนางฮ้อง ซึ่งมีตำนานได้ทุกคน ผานี้ก็มีตำนาน เป็นผีบังบดเนาะ มีเวลาว่างๆ บ่าวตันจะพามาเล่า มาให้ฟังว่าเป็นหยังจั่งเอิ้นผาผีนางร้อง หรือว่าผาผีนางฮ้องเนาะ ถือว่าเป็นผาใหญ่มาจากตัวเมืองนากาย หรือว่ามาจากบ่อนอื่นก็จะแนมเห็นเป็นผาตัวนี้เป็นทำอิดเลยเนาะ ถือว่ามาช่วงระยะฤดูฝนนี่ก็ถือว่าหนทางก็ยังยากพอสมควรอยู่ แต่ว่าทิวทัศน์ธรรมชาตินี่งามแท้งามว่า นี่คือบรรยากาศบ้านทุ่งเวียงคำเมืองคำเกิดแขวงบริคำไซนะทุกคน หรือว่าในช่วงเช้าอากาศนี่ดีแห้งเนาะบรรยากาศนี่สุดยอดงัวควายกินหญ้าท่ามกลางบรรยากาศโอ้โหเมฆหมอกทางเทิงเนาะเป็นไอโฟนทั้งนั้นเลยนะ ถือว่าจุดที่เราจะไปก็คือไปตามเส้นทางตอนนี้แหล้วเนาะ แต่ว่าเป้าตันก็ยังบ่ฮู้เฮือนเพิ่นเนาะ เข้าไปในแล้วก็สิได้ถาม คนแถวๆนั้นแหละเนาะเพราะว่าเรามาหาสร้างตีมีดตีพ้านะทุกคนมื้อนี้ เป็นไดมานอยู่วะ มานอยู่บ่
ได้
ปลาเลยนี่นะ
ได้แต่ปลาปก
ปลาปกวะเออขอเบิ่งกันด้วยนี่
ปลาซิว
โอ้นี่เด้เนาะ
ได้
โอ้นี่ดิพอได้
เมื่อส่งถึงนะเพลงเพลงมาส่งละ
อ้อมได้อันนั้นอยู่ได้เนาะ มาโดนแล้ววะนี่
มาเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้นี่โอ้แสดงว่าหลายเนาะป่าเนาะ
เมื่อส่งละมาอี
เมื่อส่งเรามาอีก
มันได้เลยมันหลาย
อ๋อเต็มอันนี้นี่วะนี่
เมื่อกี้ที่เพลงนี่ล่ะเมื่อส่ง
อ๋อโถเดี๋ยวมานอยู่ซั่น
มาส่งละมา
ไปเบิ่งเพิ่นยกเบิ่งทุกคน
บ่ได้ก็ เด็กบ่ได้
นี่ เอานี่ก็ได้อยู่เนาะบาละกรรมบาละกรรมน้อยเนาะ การหาอยู่หากิน โอ้มื้อเช้านี่ก็สิได้หลายกว่านี้เนาะ
อ๋อภาษาเจ๊พลาพลาบเลย
อ๋อ เอาแต่มองเดียวนี่นะ อันเฮือนอันผู้เผ่าม่งเราสูงเพิ่นตีผ้าอยู่แถวใดไหม
โอ้อันนั้นสีพงเยอะพุ่นเกาะนะ
ไปเอาไก่บ่
ไปทางนี้ละอันทางนี้นี่มีหนองเนาะทางนี้นี่มีหนองใครโหหนองเด้ละแวะเฮานะฮะ
เบื้องซ้ายหรือเบื้องขวาตอนไป
<laughs> วางซ้าย
เบื้องซ้ายตอนไปพู้นเนาะ
เพื่อนไอโกนะ
เงินไอโกชื่อเพิ่นน่ะจะได้ก็
เนาะ ไอแพง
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 เป็นคนลาวหรือว่าลาวสูง
เราชู
อ๋อเพิ่นตีมีดตีพร้าเนาะ
ถึงมิติพา
เอาโดยไปก่อนเด้อขอบใจหลายๆ เนาะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดเฮือนสร้างเฮ็ดมีดเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราสิเอาด้ามมีดตัวนี้มาให้เพิ่นเปลี่ยนให้เนาะเพราะว่าเบ้าตันก็ซื้อมาจากทุ่งนามี หลายปีแล้วเนาะมันปวกกัดนี่ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นด้ามมีดใหม่นะ อันนี้ก็เฮือนเพิ่น อ่ะสบายดีเนาะพ่อเนาะ
เออ
โอ้กำลังเฮ็ดหยังอันนี้นะ
นี่นะเอ๊ะนี่ดิทางนั่งดิ
อ๋อเฮ็ดตั้งนั่งก็เฮ็ดวะนี่
เออเดี๋ยวมาใหม่เดี๋
โอ้เก้าอี้วายเนาะ
เออไหวดิ
นี่ด้ามมีดเราสิให้มาเฮ็ดให้นี่
เออได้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 
ใช่ก็ไหน
เฮ็ดเบิดทุกอย่างแม่นบ่อยู่เนี่ย
แม่น
นี่อันนี้แม่นอัน
อันนี้ก็แม่นอันนี้ก็แม่น
เอ็ดบางเด้อ
นี้อันบ้างคำเนาะ
บางคำเด้อ้
โอ นี่บ่เป็นกรุ๊ปเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยบ้างคำเนาะ อันนี้อันลูกเคยว่าเลยแม่นลูกชาย
บ่ลูกไส้
ลูกชายแล้วเฮ็ดอันนี้วะ
หลานบ่ปุ๊บเอานี่เอ็ด
เอา
ลุงนี่เอ็ด
ลงเฮ็ดเนาะ มีดเฮายังหลายบ่โอ้นี่มีดเนาะ
อืม
มีเราสูงเด้อ
มีดพี่น้องพะม่งนี่เนาะ
เออพะมง
มองเด้อ
เด้พะมงนี่เด้ พะมงวะนี่
เล็กเล็กดีได้กล้าได้
อ๋อเล็กยังอันนี้ละพอ
พะมงได้ดีเออได้ดี
เล็ก
พะมงได้นี่
เอางามเนาะ
งามได้
ดวงนึงเท่าใดกันแบบนี้นี่
400,000 500,000
400,000 500,000 เฮ็ดจากเล็กหยังพอ
เล็กเน็ต
เล็กแนบยังดี
เน็ตลุกเลย
โอ้เล็กแนบรถยังดี
เน็ตลุกลูกหักเด้อ
ยังหลายเล่มบ่นี่นะ
นี่
มี
นี่ดิ
โอ
ลาย้
มาใหม่ดิตักดิ
อันนี้วะ
เออนี่
อ๋อเถอะเล็กแนบรถยังดีนี่เนาะ
เน็ตลุกเลยลุกเลยนี่โอ้โหเล็กเน็ตเลย
อ๋อเถอะ
ลุกเลย
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดบ่มื้อนี้นะ
เฮ็ด
เฮ็ด อันนี้ก็ซื้อมาจากทงนามี
เออมันมีเนาะ
หลายปีแล้วแหละ
โอ้มีพี่เมียงแล้ว
เนี่ยอยากให้เปลี่ยนอันด้ามอันนี้ให้มีบ่
เปลี่ยนได้อยู่
เท่าเลยนี่
โอ้เสียแดง
100,000วะ มีด้ามแบบไหนเนี่ย
เออมี
มีแบบนี้นี่วะ
มีตัวนี้
เอาไม่ดู
สมมุติ ท่อนนี้นี่เฮ็ดได้จักดวงนี่
ได้3ดวง
3ดวง
นี่ดวงหนึ่งนี่ดวงหนึ่ง
โอ้ไปตีออกเนาะ
เดี๋ยว
นี่3 ดวง
มีบ่ตัวบาบามีบ่ ตัวบาบาตัวนี้นะมีบ่
บังคือรถในวันใด
มาเนี่ย
อ๋อตัวบางๆวะ
บาบานี่นะมานะ
เออ
เนี่ย
เน็ตรถนะตัวสองขั้นนี่สองขั้นนี่
เออเน็ตลงบาบานี่เด้อ
มีปิด
เนี่ย
น้อยๆนะ
ผมมีปีกูได้
เออ
มีปีกูได้ น้อยๆบาบานี่
ถือว่าเอามาให้ตีก็ได้เนาะ
ได้
ได้
ตัวนี้นาแห้ง
สองสามดวง
นาให้เลยเท่าหรือมีแห้งตี
บ่มีแหงตีแล้วมันใหญ่พ้นบ่
ไม่ใหญ่แห้งนาแห้ง
แล้วไม่ไหม้เนาะอันนี้เนาะ
ไม่
เอ้าเป็นมีดเหล็ก
ตัว นี้ภาษาไทยแบบนี้
เรื่องเข้านี่ครับประกันเนาะ
ประกำ
เบิ่ง ฮึบ นี่ อ๋อเถอะแหลมคักแหลมแน่แท้ๆ
นี่สั้นเดียวนี่
ดวงละ500,000กีบแม่นบ่
เออราคาสิกี้
นี่ประมาณอยู่
เล็กก็แพงแดผ้าแพงแด
400-500 บาททุกคนประมาณ300-400-500 บาทนะถ้าเป็นเงินไทย เป็นมีดอย่างดีเหล็กแนบ
แน่ดี
ทุกคนอันนี้แม่นบ่อนผลิตมีดผลิตผ้าของเพิ่นเนาะ บ่อนตีผ้าเพิ่นนั่น โอ้ด้านใน โอ้อันนี้ขนไก่ป้าวะนี่นะ
ไก่ป้าไก่บ้าน
ไก่ป้าไก่บ้านรวมกัน
ไก่บ้านมาเอ็นนี่เลยเอ็นนี่
เอาอันนี้บ่จุดบ่อนเฮ็ดเวียกนะ
เออเอ็นนี่อันนี้ไก่บ้าน ห้ามเท้า
นี่ได้ โอ้อุปกรณ์พ่อนี่หลายเนาะ
โอ้หลายได้เครื่องตีเล็กไหน
อ๋อเครื่องตีเหล็กตีผ้านี่เด้อทุกคน ตั้งแต่ค้อนตีเพื่อสิได้อันนึงนี่สมควรเนาะ นี่มื้อนี้เอามาให้พ่อเพิ่นเฮ็ดด้ามมีดให้นะ อันนี้มันหน้าทั่งเนาะ
เออหน้าทางตีเล็กตีป้า
บนตีเหล็กตีผ้านี่อันนี้มัน โอ้อันนี้เป็นลูกปืนใช่ป่ะอันนี้นะ
ลูกปืนอะไร105บนเรือ
ลูกปืน105
105ติดเลยมา
แต่สมัยสงครามพอแล้วเนาะ
แต่มาพุ่ง
เอา
เอาไปดี
สบายดี นี่ดิเป็นบอน อันนี้เป็นบอนเป่าลมเนาะพ่อนี่เนาะ
เออ
เตาเป่าลมเพื่ออันนี้นะ หลังจากเขาเอาใช้อันนี้ปั้นนี่ ปั้นไฟฟ้าบ่หรือปั้นมือนี่
มือ
ปั้นมือเนาะยังเฮ็ดแบบดั้งเดิมเลย แล้วก็จะเป่าลมออกผ่านนี้เอาผ้าเอามีดมาเผาอยู่จุดนี้นี่ หรือว่าบ้านเฮานี่มีแต่ผู้เดียวนี่ว่าเฮ็ด
เออ
เอา
เอาเลยเนาะเท่าเขาเลยเจ้า
ไอ้น้องเขาเลย
โอ้สองคนเลยเนาะ
อืม
อันนี้เรา
ก็ไอ
พ่อเราเป็นอ้ายปะ
เออ
ไอ
เออถึงพ่อจังคือกันเนาะ
ไอ
โอ้ยโอ้ยไม่เดินไม่ดูข้างแน่เนาะ
มันดูคะแนนก็
อันนี้เลยเอาไว้เฮ็ดอย่างสันนี่โถ
ตันเล็กนะ
ตักเล็ก
อ๋อบอนตะเล็กอันนี้เนาะ
เออ ตักเล็ก
ตอนนี้มันเสียเนาะมันตัดนี้เสียยา
โอ้เฮ็ดเทละขั้นตอนนี่เนาะ นี่อันนี้ก็อีกบอนหนึง อันนี้ก็เล็กหนาได้เป็นลูกปืนสมัยสงครามพุ่นเลยเนาะ
เออของอเมริกาคนยังจะเฮาดิ
เอ้าสงครามอเมริกาสมัยกี้เนาะ เฮานี่เฮ็ดได้จักปีแล้วพอ
อัน เต้าเลยนะ
แม่น
โอ้หลายปีแล้วพ่อเฮ็ดแต่กี้เลยพ่อเฮ็ดเนาะ
หลายปีละ
พ่อเป็นตัวนี้
เอา
หมดรุ่นแล้วอันนี้
หมดรุ่นแล้ว
ตัวนี้พ่อ
เอาสมัยพ่อเราใช้ตัวนี้
เออ ตัวนี้เอปี70
ปี70
เออ
อ๋อ
ปีสงครามไม่ยังสงครามอีกเลย
อันนี้มันไม้อย่างอันนี้นะ
ไม่จะบุญไม่อะไร
แต่ว่า
ของเรา
เขาใช้เป็นบ้อนเป้าลมป่ะ
เออมันก็ดีแหละ
โอ้
แต่ว่าตัวนี้เอ70พอยังน้อยเลยแพงปีนี้
โอ้เฮ็ดตั้งแต่น้อยพุ่นนะ
แต่น้อยแต่พ่อเฮ็ด เฮ็ดมาเลยเพราะ
เออ
ได้3 ปีปีนี้เสีย เสียแล้วก็เขาจะเอ็ตัวนี้
อ๋อ เออ
อืม
อันนี้เป็นเฮ็ดไม้เนาะ
เออเห็นไหม แต่ว่าเอ๊ะได้3 ปีปีนี้
เฮาเฮ็ดไปไหนเฮาปิ้นอันนี้ว่าคนปิ้นอันนี้ป่ะ
ดึงนี่
อย่างนี้
สุกเออเออเออ
อ๋อเด้
เออ
โอ้สร้างเฮ็ดเนาะ โอ้เฮาผลิตเองวะนี่นะ
เออให้เอง ส่วนอันน้องให้เอง
โอ้ บ่เคยเห็นได้เต่าแบบนี้นะ
เนาะ
ส่วนหลายอันมันสิมีคนละรูปมาเฮ็ดมันสิมีอันปั้นเนาะ
เออ เนาะ
อันนี้ละซุกแบบนี้นี่เนาะ
สุก
นี่ไฟมันสิออกแดงๆจังซี่นี่ซุกแบบนี้เนาะ
เออ
โอ้อันนี้แม่นเป็นปัญญาประดิษฐ์อันหนึงเด้ ถือว่าไอเดียดี บ่เคยเห็นด้วยใส่มาก่อนนะอันนี้นะ นี่ซุกซุกซุกจังซี่เลยเป็นเป้าลมอยู่เนาะ
เออ
โอ้สร้างเฮ็ดประดิษฐ์เองหมดเลยทุกอย่างเนาะ
อืม
โอ้ไอเดียนี่สุดยอดเลยทุกคน อ่ะเขาเอิ้นหยังอันนี้นะ
นะ
เขาเอิ้นหยังก่อนอันนี้
อันนั้นไป ต่อสู้เราเนาะ
เตาสูบลมเนาะ
สู้ล้ม
อ๋อนี่
คนเราเลยต้องสู้ล้ม
โอ้สร้างเฮ็ดหลายแนวเถอะ คักคักคัก นี่
มาแต่เขาเราจะตั้งก็
นี่ มันสิต่อท่อมาตามนี้แล้วก็เป็นเตาถ่าน
อ่า
เวลาเราดังฟงดังไฟแถวนี้
ตั้งเธออยู่ผมบอกกับแม่ว่าแม่เขาปวดแล้วเก่ง
โอ้อันนี้นี่อันนี้ก็เตานึงได้เห็นเนาะ
เออตอนนั้นเสียแล้ว
อ๋อตัวนี้ก็เพแล้วทุกคนนี่ นี่แล้วนี่ นี่ โอ้อยากแหงเขาก็เฮ็ดแห้งๆก็ได้เนาะ
เออได้แห้งก็ได้แขวะก็ได้
เออนี่ครับ
แห้งเดินลงมาแห้ง แขวะเดินลงมาแขวะ
โอ้ เครื่องสูบลมแบบสมัยโบราณ ถือว่าเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่บ่เคยเห็นอยู่ไสมาก่อนอันนี้นะ
เนาะ
นี่ อันทางในนี่เฮาเอาอะไรใส่นะเอาหยังใส่
เอาคนใกล้ดิ
นี่ คนใกล้เด้
ขนไก่นี่วะ
อืม
เอ้า โอ้ อันนี้ขนไก่นี่คิดว่าห้อยโซ่ได้นี่
เออ
หมูแม่นเนาะ
แม่น
ขนไก่เนี่ยเอามาเฮ็ดบังลม
จะเห็นแล้วเอาเห็นไหม
เออ
ให้เบิ่ง
อยาก โอ้แปลกหลาย บ่เคยเห็น
อืม เห็นนี่ดิ
อ๋ออันนี้ดีวะ
เออ
โอ้ทางเข้าไปแล้วลมมันดัน
เออลงไปไปมา
โอ้สร้างเฮ็ดหลายแนวเนาะโอ้ย ถือว่าเป็นยาเด้ ลมปะทั่งมากกว่านี้เนาะ โอ้สุดยอดหลายไอเดียนี่ คักๆทุกคนเลย
คือเดี๋ยวต้องสู้สู้
เออคล้ายๆบังสูบลมตีนรถเนาะ
เออ
กลไกอันเดียวกันกับบังสูบลมนะสูบลมตีนรถ ครับ คิดว่าลูกอันคิดว่าเอามาโชว์แล้วบ่ว่าได้ไก่ป้าหลายแล้วเอามาห้อยซื่อๆบ่ว่า ที่จริงมันบ่แม่นอันนี้คืออันสูบลม
ไม่เก็บป้าเก็บบ้านเฮา
ในบ้านเฮาเนาะ
เก็บบ้านเฮาก็เก็บไว้
เออตัวใดขนยาวๆเนาะ
ผมยังเอาผมน้อยก็เอา
เออครับๆเอาสิสูบเบิ่งพ่อเพิ่นเอาเหล็กใส่หั่นเพิ่น ครับ กลไกการเฮ็ดงานนี่คล้ายๆครับบั้งสูบลมนี่ ใส่ทางเข้าไป สูบแห้งบ่หรือสูบค่อย
ค่อยค่อยค่อยก็ได้
ค่อยๆก็ได้เนาะ
เออเล็กน้อยเลยค่อยน้อยค่อยค่อยสู้
เออ
เล็กหลายเลยเล็กเยอะจังจะแห้ง
สูบแห้งเนาะ
สู้แห้ง
วิธีการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน สูบไปเรื่อยๆ โอ้ไอเดียนี้ บ่เคยเห็นใส่มาก่อนแท้ ถือว่ากลไกการทำงานนี่คล้ายๆกับ บั้งสูบ ยางรถนี่ ได้แล้วโอ้ไวเลยนี่
เนี่ย ไวเลย
แดงจึงครึ่งแป๊บเดียวอันนี้บ่แม่นนั่นลูกปืนใช่ป่ะนี่ก็ได้
เออแม่นแล้ว
โอ้อันนี้ก็เป็นบั้งลูกปืนสมัยสงครามอะไรกันเนาะ
มัน
อ๋อเล็กเล็กดีนะเนาะ
เจอ นี่ ค้าง
สูบอีกบ่บัดนี้
สู้ค่อยสู้ค่อยสู้ มีบ่ละสาวมีบ่
บ่เห็น
บ่เห็นเนาะ
บ่เคยเห็นจ้าเทื่อจะเกิดมาจน20ปลายปีแล้วนี่ แล้วก็ นี่ เราก็จะซีลงไปเฮ็ดด้ามมัน ถือว่ากลิ่นนี่หอมเนาะไม่ดูนี่
เออเออหอมเลย
คักคักคัก
ไปเอ๊ะเด้ออย่างงามเด้อ
<laughs>
อืม
นะสูบไปเรื่อยๆนะ อ๋อเห็นเบอร์โทรนี่แม่นเบอร์โทรลูกค้าป่ะนี่ เบอร์โทรคือที่คนที่เขาจะสร้างบ่นี่
เออ
เอา
คือมันเฮ็ดเนี่ยก็โทรบ่โทร
นี่เลยเนาะเบอร์โทรก็เขียนตามนี่เลยเนาะ
อืม
แล้วตัวใดมันโทรหาผู้นั้นนี่
อืม
เพราะว่าเอาเฮ็ดตามสั่งส่วนหลายก็ได้ นี่ได้
คือว่าอะไรได้โทรหาเขาก็เอา
กระบวนการเนาะ เออ แปลกอี
เงินหมดละเองนะ
มีดนี่เอาเฮ็ดนี่บ่ต่ำกว่าพันอันเลยวะ ตั้งแต่เฮ็ดมา
โอ
โอ้
้
นับบ่ถ้วนเลย
เอามาทอดแล้ว
อ๋อเถอะ
จับเธอเลยมันหัวเลย
ถือว่าหลายแล้วเนาะ
พันไม่ร้อยเลย
<laughs> จนนับบ่ถ้วนเลยเนาะ
นำมาทอดแล้ว
ที่ให้
เออสำหรับใครอยากได้ก็สิว่ามาหาเพิ่นแล้วเพิ่นก็
ไอ้ให้
เฮ็ดให้
ได้โทร
ดวงหนึงใช้เวลาโดนบ่พอ
ลุ้น มื้อนึง
มือหนึงมือละดวงว่าซั่นๆเนาะ
เมื่อเดี๋ยวเราได้พัด ถ้าพัดด้วย
อ๋อถือว่าเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อย
มือละดวงถือว่า นี่ได้นี่มีดจังซี่นี่ก็งามนะนี่ทุกคน แถมเข้าอีกนะนี่เป็นมีด เล็กแนบเล็กก้าอย่างดี อันนี้เนี่ยลูกปืนมาพอเนี่ยก็ได้
เอาลอง ลูกปืนอะไรตัวไม่ละไม่หมดละ
อ๋อ นี่ ลูกปืนสมัยสงครามอันนี้ก็ได้
ตะกี้ได้อยู่บ้านเขานี่มีลายได้มีอะไรนะ
มีหลาย
เขาตั้งอันน่ะ นี่ดิ
เออ
แล้วสั่งนี่
มีสางลูกปืนเนาะ
แต่ว่าเราเป็น อเมริกาแล้วในอิสราเขานี่ได้
อ๋อ เนาะอันนี้เนาะ
เราสร้างเขาได้ตั้งอย่างนี้ ส่งไปกับติดเชื้ออยู่อุ่นผักโคตร
อ๋อ อันนี้ไม่ได้หลายหัวเติบนี้เนาะ แม่นเบิดอันนี้ทุกคนนี่
สั่งอยู่ในสั่งปืนสั่งอยู่นี่หมด
นี่เป็นหัวลูกปืนบ่แน่ใจว่าเป็น ลูกปืนหยังอะไรกัน
โอ้โห ถ้าผมเป็น
ย่านแม่นอันยิงมาแต่ยนต์เนาะ
บ่
บ่แม่นว่านี่
ยังอิสระเขาเนี่ย
อ๋อ
เราสร้างเขาเนี่ย ถ้าเขาเนี่ย
นี่นี่
ยุง
เป็นลูกปืนยังดีแต่บ่แน่ใจมันลูกปืนอันนี้
ยองตัวนี้ยองอ่ะนี่บ่
โอ้นี่มันจะยนต์เนาะนี่เนาะ
อืม
อ๋อนี่มันมาจากยนต์อันนี้ น้ำหนักนี่บ่ต่ำกว่า10โลบ่จักนี่
เออ ใช่เลย
อ๋อโถ่ เดี๋ยวพี่ลึกอยู่เนาะลูกปืนเมืองลาวเฮานี่เนาะ ผีกับย่านจีนเนาะ
โอ้อยากเอาระเบิดเตะดิ
ยังบ่
เออ <laughs> ตะกี้เรามีผีย่าวายอยู่ภูนี่แม่นบ่
อืม มันมีเอาอยู่ไป ลิ้นกับเองเขาก็โยกเขาก็
เอา
ยกไอ้คือ
เฮ็ดอะไรบัดเจาะ
ไอ้คือตัวหมูเลย โอ้ โอ้โอ้
ไอ้จุดกันนี่นี่ล่ะ
โอ้ผีย่าวายนะ
อืม
พี่น้องเผ่าม้งเขาก็ย้านแม่นบ่ผีอันนี้ก็
ย่างก็
ย่างก็
เออ
ไปที่หลายเทื่ออยู่นี่นะ
แสดงว่าก็มีตำนานหรือว่ามีความเชื่อเรื่องผีย่าวายคือกันเนาะ พ่อนี่เคยเห็นจักเทื่อบ่
บ่ได้เห็นหรอก
เออ
ไม่ได้หินยินเสียงยินแล้ว
ยินเสียงแล้ว
เสียงห้องหรือหิน
เสียงยินอยากเห็นไป
ฮ้องเป็นอะไร
ห้องคือดูคะเดงเนี่ยดู
คือคันนี้นะ
คะนีน่ะ
อ๋อ นี่นะผีย่าวายฮ้องเนาะ
แต่ว่า ย่านเด้ เอ็ด เธออินเลยไอ้กับไก่เด้อน้อยเลยเอ็ด พอลงตีมาเบิ่งไม้เบิ่งลึกตกตัวของเฮาเลย
เออฮ้องไกลๆเลยเฮ็ดฟ้าโลมมาเลยเนาะ
มานะ แต่พอลงมาเลยเด้
อืม
พอลง ตกมาให้เฮาพอลงตีเฮาเลย
โจ ไปไอ้ ที่พัดลงแล้วเปลี่ยนไปเลย
ป้าไม้ป้าอย่างนี่แปลนไปเลย
เออเปลี่ยนไปเลย
ฮักเป็นด้านไปเลยแล้วเนาะ
เออฮักคือว่าฮัมหมดเลย ยาตัวยาเลยยังคือเข้าอยู่บ่ฮัก
โอ้
ไม่คือว่าฮับหมดเนอะแต่ว่า
บัดมันเฮ็ดหญ้าล่ะต้นไม้ขึ้นคือเก่า
คือเข้าอยู่
ห้วย สร้างเป็นเนาะ
ถ้าเปลี่ยนแล้ว
โอ้ ถือว่าแทกเบิ่งขนาด
เทคบุญ
มันบ่ได้ก็ถือว่าเฮ็ดต่อเนาะ
ยัง
นี่
ไม่อยู่อนาคต
ว้าแต่ควันซีด นี่นะดามมีดเราก็ใกล้สิแล้วนะทุกคน
ได้แล้วมั้ย
ได้แล้วบ่
นี่จื้อ
ถือว่าหลังจากเรา สีหูเป็นที่เรียบร้อยก็ได้มาคัดได้บัดนี้ทุกคนเพื่อความสวยงามเนาะ นี่เนาะทุกคนเนาะ สำหรับมีดนี่ถือว่าเราได้มาแล้วเนาะต้องขอบใจพ่อเพิ่นสำหรับใครที่สนใจอยากได้มีดงามๆ สามารถติดต่อเบอร์โทรจะได้พอ
นี่เด้อ
เดี๋ยวเราสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เนาะ
ยาหัว
หรือว่ามาเอาอยู่สถานที่ก็ได้ทุกคน
อืม
อยู่บ้านท่งเวียงคำเมืองคำเกิดแขวงบริคำไซเนาะเริ่มต้นนี่ราคาประมาณอยู่200,000ก็มีเนาะ
เออ200,000ก็มี
200,000ก็มี
300,000ก็มี400,000ก็มี
นี่มีหลายราคาทุกคนเริ่มต้นประมาณอยู่ถ้าเป็นเงินไทยนี่ประมาณ100ปลาย200 บาทนะ ถือว่าสำหรับนักเดินป่าแบบเฮานี้ มีดดีๆจักอันหนึ่งก็สำคัญ เพราะว่าเวลาเข้าป่าเข้าดงนี่สำคัญได้เป็นมีดเป็นอันนี้เนาะ
อืม
เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็สิได้เดินทางกลับก่อนนะ เบิ่งวิดีโอหน้าเฮาสิพาไป
ก็ปลาก็ปูเด้อ
เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้อยู่แถวกล้องนี้เลยนะทุกคนเนาะผู้ใดสำหรับสนใจ